สภาพอากาศวันนี้ทั่วประเทศไทยยังคงมีฝนกระจายอยู่แต่ภาคกลาง และกรุงเทพมหานครมีฝนหนักบางแห่ง ต้องระวังสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวและควรดูแลสุขภาพด้วยนะ วันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาพรอากาศแจ้งว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองในภาคกลาง และตอนล่างของประเทศ รวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนทั้งนี้เป็นผลจากการเคลื่อนไหวของมวลอากาศเย็นมาจากจีนทำให้มีลมแรงและลดอุณหภูมิลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1-3 องศาเซลเซียส ซึ่งส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นเข้ามาในภาคตะวันออกและภาคกลาง ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่เหล่านี้ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด คลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังมากๆ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง และนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องพายุโซนร้อน ฟงวอง ที่อยู่ในบริเวณตะวันออกของเกาะไต้หวันมีแนวโน้มจะเคลื่อนไปทางจังหวัดโอกินาวะในประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ 13 พฤศจิกายน 68 แต่พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จึงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย พยากรณ์อากาศวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมาก ในจังหวัดเชียงรายอุตรดิตถ์สุโขทัย ตากกำแพงเพชรพิจิตร และเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ในบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า และมีลมแรงมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมาก ในจังหวัดเลยชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ และอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ในบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช ลงไปมีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมาก ในจังหวัดภูเก็ต กระบี่ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมามีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปมีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง อ่านข่าวเพิ่มเติมที่นี่ คอเลสเตอรอลสูง เมื่อโรคหัวใจเริ่มต้นก่อนวัยทางรอดอาจอยู่ใน ยีน https://www.tapes.or.th/news/content/358480 พลเอกรังสีเปิดเลขเขมร ลอบวางระเบิด สร้างกลุ่มสแกมเมอร์ https://www.tapes.or.th/news/content/358472 พน.ลดค่าธรรมเนียมส่งออกข้าวหนุนเกษตรกร รายย่อยโกอินเตอร์ https://www.tapes.or.th/news/content/358464